Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I
สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เราจะมาทำภารกิจกันใน Brookhaven อีกแล้ว <laughs> ภารกิจในวันนี้ก็คือเราจะให้ทุกคนเนี่ยมาแต่งตัวเป็นเบคอนทั้งเมือง มาดูกันนะว่าภารกิจของเราจะสำเร็จไหม โดยการที่เราจะไปขอร้องอ้อนวอนให้คนที่อยู่ใน Brookhaven นี้ทำการเปลี่ยนเป็นเบคอน เหมือนกับคนนี้ที่เปลี่ยนเป็นเบคอน แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้กลายเป็นเบคอนอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนเสื้อ แล้วเขาก็ได้เปลี่ยนรูปร่าง และต่อไปเขาคงจะเปลี่ยนทรงผมสินะ เบคอนแบบเราก็คงถูกลืม เอาแหละ งั้นเราเริ่มไปปฏิบัติภารกิจกันเลยดีกว่า ในแบบ Brookhaven เนี่ยมันก็มีทรงผมเบคอนนะ ถ้าเกิดเพื่อนเราอ่ะจะแต่งตัวเป็นเบคอนเหมือนเราอ่ะก็สามารถทำได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องเสีย Robux เอาแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีใครยอมแต่งเป็นเบคอนเพื่อเราไหม โดยการมาคุยกับกลุ่มพวกเธอตรงนี้ดีกว่า แต่งตัวน่ารักคาวาอี้คิคุมากเลยอ่ะ แล้วเราก็พิมพ์บอกกับพวกเขาไปว่า change a bacon please พวกเธอเปลี่ยนเป็นเบคอนได้ไหม แต่ดูเหมือนกับว่าพวกเธอนั้นก็ไม่ได้อยากคุยกับเบคอนแบบเราดูเป็นไง แต่ว่าเราก็ยังไม่ลดละความพยายาม แล้วก็บอกกับพวกเธอไปว่า change a bacon please แล้วเธอคนนี้ก็บอกว่าฮะ ส่วนเธอคนนี้ก็บอกว่าอะปะเดี๋ยวนะลืมทุกคนลืมมันสามารถเปลี่ยนภาษาแชทอัตโนมัติได้แล้วนี่เลยมันจะแปลให้อย่างคนนี้ไม่ใช่คนไทยนะเขาก็พิมพ์มาว่าเกิดอะไรขึ้น จะบอกว่าอัปเดตใหม่มันแปลภาษาให้เราอัตโนมัติเลยเยี่ยมยอด เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้ดีกว่าอ้าวแล้วคนนั้นทำอะไรน่ะเนี่ยนะเขาพิมพ์อะไรน่ะเขาไม่ใช่คนไทยนะทุกคนนะแต่เรากดแปลภาษาอัตโนมัตินะเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไม่ดีไม่ดี ความอันตราย แล้วเธอมาย่องอะไรอยู่บ้านใครเนี่ย <laughs> มาย่องทำไมเนี่ยฮะดูย่องเหมือนจะเป็นโจรเข้าบ้านเขาเลย แต่เราเห็นว่าเจ้าของบ้านน่ะกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านน่ะ เจ้าของบ้านกำลังนั่งดูทีวีอยู่กันสองคนด้วย ตึงๆ มาดูกันนะว่าบ้านหลังนี้จะยอมแต่งตัวเป็นเบคอนเพื่อเราหรือเปล่า ฮัลโหล ได้ยินเสียงกิ่งไหมจ๊ะ เอ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจำได้ไหมที่กำลังจะย่องเข้าบ้านเขาอะไปมุดในตรงนู้นนะ <laughs> ดูแล้วเจ้าของบ้านไม่น่าจะเปิดบ้านให้เรานะ นี่เลยบ้านหลังนี้ เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านก็กำลังนั่งดูทีวีอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะใน Brookhaven ทุกคนก็เข้าบ้านนอนกันหมดแล้วแต่เจ้าของบ้านก็คือแบบว่าอะไรอะนั่งหลับหรือเปล่าอะงั้นเดี๋ยวเราใช้วิธีนี้แล้วกันนะ โดยการที่นี่เลยปักที่นอนแล้วก็เข้าไปเฟิร์สเราอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าของบ้านคือหลับหรือเปล่าอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้วเฮ้ยเล่นกีตาร์เลยเต็งตะเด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 ง เต็งตะเดงเอาเพลงนี้ก็ได้เปลี่ยนเพลงเป็นเพลง อ่ะ ก็ยังไม่ตื่น ก็ยังไม่ตื่นโอ้โหเพลงชวนนอนมากนี่หลับแน่ๆเลยเนี่ยแล้วว่าเธอหลับนะแล้วก็มีคนมาสร้างบ้านบนเกาะตรงทะเลเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเธอดีกว่าเธอจะยอมเปลี่ยนเป็นเบคอนให้เราไหมเนี่ยเราก็เลยบอกกับเธอไปว่าเธอน่ะเปลี่ยนอวตารเธอเป็นเบคอนเหมือน <laughs> บอกเลยว่าไม่ทันขาดคำของแท้เฮ้นี่นายเปลี่ยนเป็นอวตารเบคอนเหมือนเราได้ป่ะฮะได้ปะนายแล้วรถถังนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะว่าเราไม่ตุยหรอกจ้าเราเป็นอมตะจ้ารถถังก็รถถังเธอเดี๋ยวเราขอนายอุ้มก็ได้เป็นไรปะเนี่ยโอ้โหใช้ปืนรถถังยิงเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอารู้สึกว่านายคนนี้มีลูกเหรอเนี่ยเอาเข้าไปเอาเข้าไปบอกเลยว่าข้าคืออมตะเพราะข้าคือเบคอนไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยนายให้เราอุ้มดิจะพาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็ลูกเขาก็ตามมาด้วยนี่ไงลูกนายตามมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราพานายมาส่งโรงพยาบาลนะนายโดนรถถังเหยียบใช่ไหมโอเคอ้าวไปจ้ะขึ้นไปนอนเลยขึ้นไปนอนนั่นแหละนอนไปนะนี่เลยเขามีลูกแล้วลูกเขาก็ตามมาด้วยนี่นายโอเคหรือเปล่าเนี่ยอ้าวสรุปใครป่วยเนี่ยลูกหรือพ่อ <laughs> งั้นนายก็นอนไปแล้วกันนะเราพานายมาส่งโรงพยาบาลแล้วนะสงสัยว่านายจะเปลี่ยนเป็นเบคอนให้เราไม่ได้ไปดีกว่าเน่หนูเฝ้าพ่อไปนะพ่อเองน่ะโดนรถถังทับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจเราต่อดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนเป็นเบคอนเพื่อเราเลยแล้วเราก็เดินมาเจอสไปเดอร์แมนเราก็เลยบอกกับพวกเขาไปว่านี่พวกนายอ่ะเปลี่ยนเป็นเบคอนได้ปะเปลี่ยนเป็นอวตารเบคอนแบบเราอ่ะได้ปะแต่ดูเหมือนกับว่าพวกเขาก็ไม่สนใจในการที่จะเปลี่ยนเป็นเบคอนเหมือนเราแล้วเราก็มาถามนายคนนี้ดีกว่าโอ้โหคือแบบว่าแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก้เปลี่ยนเป็นอวตารเบคอนเหมือนเราได้ปะหาได้ไหมนายจะบอกว่านายแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก้มากโอเคแล้วเขาก็เอาปืนออกมาเฮ้ยนายเราไม่ได้มาทำอะไรนายนะนี่อะไรของนายเนี่ยเฮ้ยนี่นายอย่าโหดกับเราได้ปะเมื่อกี้นี้น่ะเราอะก็โดนรถถังยิงมาอ้าวหายไปแล้วสงสัยว่าออกจากเซิร์ฟไปแล้วหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอ้โอ้เอาปืนออกมาอีกแล้วโอ้ยให้ตายเถอะแล้วเราก็พิมพ์บอกเขาว่านายน่ะนายเป็นอวตารเป็นเบคอนเหมือนเราได้ไหมอะได้โปรดนะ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  <laughs> เขาบอกว่าไม่ เขาบอกว่าไม่ และเราก็เดินมาเจอสองสาวตรงนี้อ้าวสวัสดีจ้า นี่เธอแต่งตัวสไตล์อะไรเนี่ย และเราก็บอกสองสาวไปว่า นี่เธอน่ะแต่งตัวเป็นเบคอนได้ป้าได้ไหมดูเหมือนกับว่าสองสาวอะกำลังแต่งตัวอยู่นะ เพราะว่าเธอคนนี้กำลังแบบว่าเลือกเสื้ออยู่ อ่ะดูดิ อุ้ยเป็นเสื้อแมวน่ารักจัง เธอคนนี้น่าจะเป็นทาสแมวนะเนี่ย งั้นเรามาหาเธอคนนี้ก็ได้นะ คิดว่าเธอคนนี้จะอ่านข้อความเราไหม นี่เธอน่ะเปลี่ยนเป็นอวตารเบคอนเหมือนเราได้ไหม ไม่เปลี่ยนหรอก ฉันอุตส่าห์แต่งขนาดนี้ ดูสิ ใส่หัวกระต่าย ใส่ชุดสีนี้ เปลี่ยนก็บ้าแล้ว ติ๊งตอง อ้าว อะไรอะติ๊งตองปุ๊บระเบิดปั๊บ แต่ว่าก็มีคนอยู่บ้านนี่ อ๋อ เป็นแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะ อ๋อ ลูกจุดระเบิดเล่น <laughs> โอ้โหแล้วตอนนี้เขาก็เดินมาเปิดประตูแล้วทำไมเดินแบบนั้นนะแล้วเราก็บอกเขาว่า เปลี่ยนอวตารเป็นเบคอนได้ไหมอ้าว เดี๋ยว นี่ลูกเธอจุดระเบิดเล่นทำไมล่ะนั่นน่ะ เออ ดูสิน่ะ นี่คือลูกเธอใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แต่งตัวคือแบบว่าคิวปิดมาก แต่งธีมวาเลนไทน์ใช่ไหมอุ้ยเขาเปิดบ้านให้เราด้วยอะให้เราเข้าไปเหรอ โอเคนะ เราเข้ามานะ เปลี่ยนเป็นอวตารเบคอนได้ไหม ได้ไหมจ๊ะได้ไหมได้โปรด please ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องด้วยแล้วเราก็บอกกับพวกเธอไปอีกว่าได้โปรดเธอเป็นอวตารเป็นเบคอนเพื่อฉันได้ไหม please แต่ยังไงซะก็ขอบคุณมากนะที่ให้ฉันเนี่ยมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เด็กคนนั้นถือเงินมาทำไมจะให้เบคอนเหรออ้าวนี่ไงแล้วเขาก็เดินมาบอกว่าอะไรเนี่ยแล้วเด็กคนนั้นก็พิมพ์มาว่าพูดไทยได้ไหมอ้าว <laughs> คนไทยเหรอก็ถ้าเกิดเป็นคนไทยแบบนี้เราก็เลยพิมพ์บอกไปว่านี่นายแต่งเป็นเบคอนตามเราหน่อยดีมาลุ้นกันนะว่านายคนนี้จะแต่งเป็นเบคอนตามเราไหมเฮ้ยนี่เขาบอกว่าโอเคอ่ะเฮ้ยเจอแล้วคนแรกโอ้โหภารกิจจะสำเร็จแล้วและดูเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเบคอนมาลุ้นเอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้ผมเบคอนมาแล้วแต่รู้สึกว่าใน Brookhaven เนี่ยไม่มีเสื้อเบคอนนะทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ทรงผมเบคอนมาก็โอเคแล้วนะแล้วเขาก็ปรับตัวให้โตเหมือนเราด้วย <laughs> แต่ว่าถ้ายืนนายนี่คือเราชอบมากนะเอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Studio นะทุกคนนะพี่นิวมีความคิดที่ว่าจะทำให้เมือง Brookhaven เนี่ยกลายเป็นของเบคอนนะโดยการที่แบบว่าเดี๋ยวเราลองมาตกแต่งเล่นกันดูนะหลังจากที่เมื่อกี้นี้มีคนยอมแต่งตัวเป็นเบคอนตามเราตั้ง1คนแน่เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาทำให้เมือง Brookhaven นะมีแต่เบคอนเบคอนแล้วก็เบคอนเราก็เลยเอารูปปั้นมาตั้งแทนน้ำพุเลยนะนี่ก็จะมีแบบเป็นพ่อแม่เบคอนแล้วก็มีลูกเบคอนนะหลังจากที่เราเอารูปปั้นครอบครัวเบคอนมาวางแทนน้ำพุแล้วต่อไปแล้วก็เอา NPC เบคอนเนี่ยมาวางในเมือง Brookhaven ให้แบบเต็มไปเลยนะทุกคนเอาแบบว่าเป็นแสนๆตัวเลยนะเดี๋ยวมันเยอะไปถ้าเกิดเป็นแสนๆตัวนี่คือแมประเบิดแน่นอนแล้วเราก็ทำการเอาออกมาหลายๆตัวกันแล้วกันนะ แล้วก็จะบอกว่าเนื่องจากเราเอาเบคอนออกมาเยอะเกินไปทำให้โปรแกรมถึงกับค้างทีเดียวเอาแหละงั้นเราก็เบคอนออกมาประมาณนี้ก็พอนะมาเดี๋ยวเราลองกดเล่นดูกันว่าถ้าเกิดทั้งเมือง Brookhaven เนี่ยจำลองให้มีแต่เบคอนเบคอนเบคอนแล้วก็เบคอนจะเป็นยังไงมาดูกันว้าวจะบอกว่าไม่กระตุกนะทุกคนนะแล้วก็รู้สึกว่าเบคอนตัวใหญ่ที่เป็นตัวผู้ชายอ่ะขยับด้วยอ่ะโอ้โหยังแจ่มเลยอ่ะแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เบคอนของเรานะมีบางตัวคือแบบว่านี่เลยเข้าไปเลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะจะว่าไป NPC เบคอนก็ซนเหมือนกันนะเนี่ยเดินไปเดินมาไม่หยุดเลยแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดมีเบคอนเต็มเมือง Brookhaven มันก็จะเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดใครอยากลองทำก็เข้ามาใน Roblox Studio ได้นะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บคิดว่ามีเบคอนตกน้ำไหมคิดว่ามีแหละนั่นไงเบคอนว่ายน้ำ <laughs> เบคอนว่ายน้ำก็มาเฮ้ยไอ้นายชอบเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ยฮะเฮ้ยนายหนีเราทำไมเราเป็นเบคอนด้วยกันนะเฮ้ยนายอย่าหนีเราดินี่นายรังเกียจเราเหรอเราเป็นเบคอนด้วยกันนะเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าเราหน้าตารูปร่างเหมือนกันเลยเราเป็นเบคอนด้วยกัน
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on.